ยังไง กินนมหมดถ้วยคนเดียว ไม่แบ่งให้คนอื่นด้วยนะตัวเนี้ย อย่าบอกนะว่าจะมากินอีกแล้วเนี่ย ถ้วยหนึ่งกินอยู่คนเดียว จริงด้วย กินไม่แบ่ง ไม่แบ่งให้แฟนกินหน่อยเหรอลูก โอ้ไม่แบ่ง นั่งกินอยู่คนเดียว อย่าบอกนะว่าฉี่กินแล้วจะฉี่ตรงนั้นเลยเหรอ ฮะ อย่านิ่งนะ โอ้ย ฉี่จริงด้วยนิสัย พี่จู้อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห แสบสุด ทำอะไรอ่ะ อ่ะนั่น นั่น แล้วดึงทิชชู่จากแม่ไปทำไมเนี่ย ออกมาเลย ไปในกระเป๋าเลย ไป ไป เข้ากระเป๋า ไม่เอา ไปเลย ตัวป่วนเนี่ย ตัวป่วน ตัวแสบ เข้ากระเป๋าไปเลย โอ้ ดู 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 โอ้ย ใครแสบเนี่ย แสบสุดของบ้านแล้วเราอ่ะ ดู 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 ดูเขาเล่น มือแม่เพิ่งหาย มันเขี้ยวข่วนหมี เป็นรอยหมด ยังจะมาหาอีก ยังจะมาหาอีก ยัง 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 แสบ ไปเลย ไปหาอันนี้เลยลูกอะ เธอติดคนจังเลยเราอะ เรานี่มันติดคนจังเลย